สวัสดีครับ ผมจะมาอ่านภาษาไทยครับ ช้างน้อยน่ารัก ทุกปีหมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบโบกและใบบัวจะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้างแต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลาภูผาเดินนำหน้าออกมา ใบโบกถือไม้ตี
ค้อง
ไม้ตีค้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไป
ไป
ไปที่ประธาน ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไป ไม้ตี
ไม้ไม่มีลูก
ตีฆ้องเปิดงาน เสียงคล้อง
ไม่ใช่คล้องลูก ฆ้อง
เสียงฆ้องดัง
โหม่ง
โหม่งโหม่ง ใบบัวส่งพวงมาลัย
เพื่อ
เพื่อขอบคุณประธาน คนดูตบ
ปรบ
ปรบมือชอบใจ